การทำดีไม่ถูกคนผลที่ได้คือโดนเอาเปรียบค่ะบ่อยครั้งนะคะที่เราเนี่ยจิตใจดีที่เกรงใจจะโดนใครต่อใครเขาเอาเปรียบนะคะความใจดีถ้ามันมีมากไปมันก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราได้ด้วยนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้เขามากจนเกินไปจนเขาคิดว่านั่นน่ะมันกลายเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำต่อเขาอันเนี้ยอันตรายมากๆเพราะคนบางคนค่ะเขาไม่รู้จักพอเราไม่จำเป็นที่จะต้องใจดีกับทุกคนบนโลกดีเท่าที่เราดีได้พอแล้วค่ะต่อให้เราดีมากมายคนที่เขาไม่ชอบเราคนที่เขาเกลียดเราเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีให้เท่าที่เราให้ได้เพราะต่อให้เราให้มากมายผลตอบแทนคือเขาก็ไม่ได้รักเราอยู่ดีทำดีให้ถูกคนนะคะผลที่ได้คือเราจะได้ไม่ต้องโดนเอาเปรียบค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำดีถูกคนนะคะผลที่ได้คือความสุขและความสบายใจค่ะจำไว้นะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เหมาะที่จะได้รับการให้และโอกาสจากเราค่ะ อย่าดีกับคนทั้งโลกแต่ทำร้ายคนในบ้านโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะเคยไหมที่เวลามีเพื่อนเดือดร้อนเราเนี่ยรีบช่วยทันที เวลาคนอื่นมาขอร้องเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่พอเป็นคนในบ้านเนี่ยเราให้เวลากับพวกเขาเนี่ยน้อยที่สุดเหมือนกันเราเอาใจคนข้างนอกแต่กลับเมินเฉยคนที่รักเรามากที่สุดเราใจดีกับคนอื่นๆแต่พูดแรงๆกับพ่อแม่เราให้เวลากับเพื่อนแต่ไม่มีเวลาให้กับคนในบ้านเราคอยไถ่ถามคนอื่นว่าสบายดีไหมแต่เรากลับไม่เคยถามคนในบ้านว่าวันนี้เหนื่อยไหมบางครั้งนะคะคนที่เรามองข้ามเนี่ยอาจเป็นคนที่รักเราแบบที่ไม่มีเงื่อนไขที่สุดอย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีเขานะคะแล้วเพิ่งมารู้สึกว่าเราควรที่จะดูแลกันให้มากกว่านี้เราควรที่จะให้ความสำคัญเราควรที่จะมีเวลาให้มากกว่านี้ความสำเร็จไม่มีความหมายนะคะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีคนในบ้านอยู่เคียงข้างเราถ้าเห็นด้วยพิมพ์คอมเมนต์ว่ารักครอบครัวแล้วส่งไปให้คนที่คุณรักดูนะคะ ไม่ต้องอดทนกับคนที่ไม่ให้เกียรติคุณนะคะความอดทนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำแต่ไม่ใช่ทุกสถานการณ์นะคะที่เราต้องทนโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ให้เกียรติและไม่เห็นคุณค่าในตัวเราค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะการอดทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการเคารพซึ่งกันและกันน่ะมันไม่ได้ทำให้คุณน่ะดูเข้มแข็งแต่มันทำให้คุณน่ะเสียคุณค่าในตัวเองไปเรื่อยๆคุณไม่จำเป็นต้องอดทนกับคนที่พูดจาดูถูกไม่เคารพในความคิดของคุณหรือไม่จำเป็นต้องอดทนกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในความพยายามความตั้งใจของคุณ กับคนที่ไม่เคยให้เกียรติในความเป็นตัวคุณอย่าปล่อยให้ใครนะคะมากำหนดคุณค่าในตัวคุณเด็ดขาดการอดทนกับคนที่ไม่ให้เกียรติเราไม่ใช่ความอดทนที่ควรได้รับการยกย่องค่ะแต่คือสิ่งที่เราควรหยุดและก้าวออกมาเพื่อรักษาความสุขของตัวเองเคล็ดลับง่ายๆในการออกมาจากวงจรที่ไม่ได้ให้เกียรติคุณนะคะ1คือตัดคนที่บั่นทอนคุณออกจากชีวิตเลยค่ะเพราะถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเราเราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้น 2. ให้คุณค่ากับตัวเองก่อนเสมอคนที่ใช่จะให้เกียรติคุณตั้งแต่แรกไม่ต้องเรียกร้องค่ะและข้อที่3โฟกัสคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณคนที่ดีจะเข้ามาในชีวิตเมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง